เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม Champ Gaming อีกแล้ว Champ.g วันนี้เรากลับมาใน Grow a Garden เป็นรอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ไม่ต้องไปนั่งนับหรอกนะทุกคน ใช่ครับทุกคน Grow a Garden อัปเดตวันเสาร์มา ซึ่งผมเนี่ยก่อน map มันจะอัปเดตเว้ย ผมก็เข้าไปรอนะดูบิ๊กเขาว่าเมาส์มอย แล้วเขาก็แบบเสกดาวตกบ้างครับเสกดิสโก้บ้างแล้วดูสวนผม สว่างทั้งสวนนะทุกคนดู เป็นไง สว่างหมดอะครับ แล้วนี่ทุกคนมีอะไรจะบอกก่อน นี่คือของตกแต่งทุกคน นี่คือของตกแต่ง ใช่ครับ มันคือของตกแต่ง ผมเนี่ยก็เอามาตกแต่งนิดๆหน่อยๆนะครับทุกคนดูดิ สวยปะตรงนี้มีหน้าทางเข้าด้วย เออ นี่ทุกคนผมมีต้นถั่วแล้ว และนี่ถั่ว golden แต่รอมันติดสถานะก่อนนะ นี่ทุกคนดูดิสโก้นะครับ วิบวับวิบวับเต็มไปหมดเลย แล้วผมจะมาเก็บเห็ดด้วย นี่ทุกคนไฮไลท์ของเรานะครับ ไฮไลท์ตัวจริงของเรานะครับ คือเจ้าวันนี้ นี่ Moon Mango ครับ ใช่ครับ นี่คือ Moon Mango ซึ่งผมจะเอามันมาปลูก ผมจะเอามันมาปลูกไว้ตรงนี้ ปลูกเรียบร้อย แล้วก็เอาสปริงเกอร์มาวาง สปริงเกอร์ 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 พร้อมรดน้ำ นี่รดน้ำ พร้อมยัง รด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 อ้าวรดไม่โดนนี่คือที่เก็บปลา ไม่ใช่ไม่ใช่ มันคือ เจ้าสีนะคือถ้าเราเก็บใช่ปะไว้ตรงต้นไม้อะมันจะเก็บทั้งต้นอะ เราไม่ต้องเสียเวลาไปเก็บทีละนิดทีละหน่อยเว้ย คือแบบกดทีเก็บให้เลย โคตรดีทุกคนสบายจัดๆสบายจัดๆเลยนะ เนี่ยเดี๋ยวผมทดลองให้ดู อ่ะอันนี้ต้นไม้กดไปที่มัน เห็นไหมเห็นไหม แล้วผมก็จะได้ผลไม้เข้าตัวมาเลย เป็นไง ดีปะล่ะ ดูดูเนี่ยดูดูดูนี่มันเป็นดิสโก้ทุกคน เออ มันมีระบบนี้ด้วยทุกคนเดี๋ยวผมทำให้ดู เนี่ย เมื่อเราดูใช่ปะมันจะขึ้นมาแบบนี้เว้ย แบบเนี่ยติดดิสโก้ดาวตกแล้วก็ frozen เนาะ แล้วก็แบบโดนฟ้าผ่า เออ มาแล้วกลับมาเข้าเริ่มต้นนี้ต่อเนาะ เดี๋ยวเราวันนี้ก่อน อันนี้มาที่โดนนะ เฮ้ย มันเป็นต้นเล็กจังวะ มันเป็นมะม่วงนู่น ตอนนี้มันก็โตเสร็จแล้วนะ คือตอนนี้ผมค่อนข้างจะเก็บตรงนี้แล้วทุกคน เอาง่ายๆก็คือผมน่ะ จะเคลียร์พื้นที่ให้มันโล่งๆแล้ว เพราะว่าผมว่าถ้าสวนรกๆมันคงไม่ดี นี่ผมเคลียร์ไว้ละ แล้วก็จะย้ายมันไว้ตรงนี้ เออ นี่นี่นี่ เดี๋ยวเรารอให้มันมีผลผลิตออกมาก่อนนะครับ ต้นมันค่อนข้างจะสวยแต่มันไม่เห็นใหญ่ๆเท่าต้นมะม่วงที่ผมเคยปลูก เออ นี่ทุกคน นี่คือขยายแปลงครับ วันนี้ผมจะมาซื้อให้ดูเลย ไป คือมันตอนแรกอะก่อนหน้านั้นมันจะต้องซื้อซ้ายขวาก่อน240 ล้าน เอ้ย250 ล้าน ข้างหลัง250 ล้านไปอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยทุกคนไม่ขยายจริง เฮ้ย เกินเกิน เออดีนะครับทุกคน ระบบใหม่มันเป็นระบบใหม่เนาะ มีอีกปะเฮ้ย มี skip อีกครับ อีกกี่วัน 2 วัน มาเราเก็บเห็ดก่อน เห็ดพวกนี้มันจะติดพวกสถานะ แบบดาวตกแล้วก็ frozen เว้ย ซึ่งบอกเลยโคตรดี เก็บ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  เก็บไม้หมด อุ้ย ได้นี่ด้วย ได้ mushroom ด้วย เกิน ได้ mushroom ด้วย นี่ดิสโก้ทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวเอามาโชว์ให้ดูทีหลัง เก็บไม้หมดก่อน เฮ้ย อันนี้อันใหญ่เหรอ อันนี้อันใหญ่ อ่ะ เรียบร้อย ทุกคน เนี่ย ทุกคนของตกแต่งผมว่าสวยนะ เนี่ยประตูเนี่ยอีก หนูรูปปั้นนะหุ่นนกฮูก นี่ เรามาดูทั้งหมดกัน อันแรกนะครับ เราจะเปิดประเดิมด้วยเห็ด มาดูเห็ดกัน เห็ดดิสโก้ทุกคนแต่อันเล็กว่ะ กี่บาทวะลุง แบบนี้ต้องแพงกันแหละ ส่วนใหญ่ทำเศรษฐกิจเห็ดว่ะ กี่บาทลุง 72 โอ้โหย ต่อไปอันไหนดี ดิสโก้อีกอันหนึ่งเอ้ย อันนี้อันใหญ่ กี่บาทลุง มันติดอะไรบ้างเนี่ย ติดดิสโก้อะไรแบบนี้สายฟ้า 57 ล้าน อันนั้นมันน่าจะติดแบบพวกดาวตกด้วยไง อันเนี้ยโอ้ยหลายอย่างจังวะ แต่ละอันทุกคนอย่างเยอะ อันนี้ 34 ล้านนะครับ โอ้ย ก็ใช้ได้นะโอ้ยโอเคดีเลยทุกคนดีดีดีเดี๋ยวเรานี่ก่อนนะ เรามาดูผลผลิตเจ้านี่ก่อน ว่ามันจะคืออะไร ผมว่าเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเคลียร์สวนละ ยังไม่มีผลผลิตออกมาเลย เดี๋ยวต้องวางสปริงเกอร์ใช่ไหม เดี๋ยวขออนุญาตวางสปริงเกอร์ก่อน อันนี้อยู่ไหน เออ สปริงเกอร์ สปริงเกอร์อยู่นี่ทุกคน วาง หนึ่ง สอง แล้วก็สาม โอเค ในระหว่างนี้นะครับ ผมกะจะเก็บของทั้งหมดในต้นอันนี้เลย โดยใช้เจ้าอันนี้ มะม่วง ไป โอ้โห โอ้โห เก็บรัวๆ โอ้โห เกิน อันนี้ต่อครับ เอาเลย เก็บให้หมด เก็บให้หมด ร้านลีด้วย โอ้ย เกิน เกิน ทุกคนเกิน เดี๋ยวผมกลับมานี่ก่อน มีอะไรขายบ้างลุง ของไก่ๆโอเค ทุกคน ผมว่านะ ตอนนี้บอกเลยว่ามันเยอะมาก เดี๋ยวมาดูต้นถั่วดิ ตอนแรกมันจะมีถั่วติดสายฟ้านี่ไง นี่ทุกคน ตัวติดไฟฟ้า เอ้ย ถั่วติดสายฟ้า เออ ผู้ลิ้นพันอยู่ได้ โห แล้วแบบกระเป๋าระบบกระเป๋ามาแล้วแบบดูยากนะเนี่ย มันก็ดูง่ายขึ้นนะทุกคน กี่บาท ถ้าเป็นถั่วแบบนี้กี่บาทลุง กี่บาทครับ 1 ล้าน เออ ก็ราคาปานกลางอะแต่ผมว่ามันควรติดสถานะมากกว่านี้ มามามาเราเก็บมาให้หมด เฮ้ย ทุกคน อะไรวะน่ะ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ทุกคนว่าจะได้เท่าไหร่ มา ไป ขายไป กี่พันล้าน 2,000 ล้านครับ โอ้โห ตอนนี้เรามี 5,000 ล้านแล้ว โหรวยเลยทีนี้รวย รวยจัดๆบอกเลย เสียดายไม่มี candy blossom แบบ candy blossom ติดดิสโก้อะไรเงี้ย ดีเลยเนาะทำไมต้นนี้มันยังไม่ออกผลสักที เห็นเขาบอกว่าผลมันก็ดีนะเว้ย มันยังไม่ออกผลมันออกนานเหรอวะ เฮ้ย นานจังวะ อันนี้นี่คือองุ่นดิสโก้ทุกคน คือแบบแต่ละอย่างมันบางอันมันก็ดีบางอันมันก็ไม่ดีอะ ดูตรงนี้ดิโล่งมากเลย <laughs> เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนข้างหลังนี่เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเรารอเจ้า Moon Mango นะครับ ลืมบอกชื่อมันเลย Moon Mango นี้ รอ Moon Mango ออกผลนะครับไปะทุกคนรอ มาทุกคนเดี๋ยวผมสอนในการแต่งสวนมันจะมีรูปตรงนี้เว้ย เห็นไหมกดเข้ามามันจะสามารถตั้งของได้ สมมุติว่าผมเนี่ยจะตั้งของไม้อันนี้ ไว้ปิดหน้าสวนเอาไม่ใช่ไม้อันนี้ เห็นไหมทุกคนมันจะมีระบบนี้ขึ้นมาเว้ย อ่ะสมมติว่าผมจะทำไม้นะ แล้วดันไม้ไป เห็นไหมเห็นไหมมันจะเป็นงี้ทุกคนเอ้ยเอ้ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อะไร อันนี้อะไรก่อนครับ อันนี้อะไร เออ นี่ตั้งปกติ อันนี้เอาออกไป อันนี้เอาออกก่อน เห็นไหมทุกคน มันจะเป็นประมาณนี้นะ เออ ผมบอกเลยว่าอัปเดตเนี้ยใช้ได้เลย แต่มันไม่ได้สำคัญในขนาดนั้นนะ ในจากใจผมเลย คือมันก็ไม่ได้ดีอ่ะ มันแบบ อ้าวเอามาทำไม เออ พูดแค่นั้นแหละ เอามาทำไม โอ้ ครับ นี่คือร้านค้าใหม่ครับ ซึ่งใช่มันเป็นร้านค้าเกี่ยวกับการขายของตกแต่ง ซึ่งบอกเลยว่าบางวันก็กาก บางวันก็ดี ซื้อมา ทุกคนดูนี่นะ เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดู ก็ย้ายของได้ทุกคน เออ นี้บอกแล้วนะ การย้ายอะ่ะ นี่คือผมแบบมาให้ดูไง วางไว้ตรงไหนดี แบบไม่รู้จะเอาไปทำอะไรครับ ทุกคนก็มาวางเป็นงี้ได้เนาะ แบบวางไว้บนต้นไม้อะ เพื่ออะไรวะ โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคน มันก็ยังเท่ไปอีกแบบนึงนะครับ แบบไหนวะ ก็ไม่รู้นะครับ
Few moments later.
โอ้โห ทุกคน รอตั้งนานครับ เพิ่งได้อันเดียว โอ้โห ทุกคนดูดิ ได้อันเดียวเองอะ เนี่ย กี่บาทวะ ลูกเล็กด้วย ไปดูดิ คือแบบรอตั้งนานอะทุกคน ไปกินข้าวมากูได้ลูกเดียวเองเหรอ 20,000เอง เฮ้ยแต่เหมือนจะดีอยู่นะเว้ย เออผมเห็นอะผมไปดูใน TikTok มา คือถ้าเป็นลูกไซส์ปกติอะ61,000เลยอะ เฮ้ยผมว่าน่าจะเป็นของใหม่ว่ะ น่าจะดีอยู่ แต่ต้องรอติดสถานะทุกคน แล้วผลมันนานทุกคน แบบโคตรนานแม่งกว่าจะได้มาสักอันนึงอะ เกิดเออทุกคนผมลืมบอกมา อันนี้ทุกคนเห็นนี่ปะ นี่คือระบบให้สัตว์เลี้ยงเลย มันสามารถให้อาหารสัตว์เลี้ยงได้โดยที่เราไม่ต้องเดินไปเอาอาหารให้มันเลย บอกเลยคุ้มจัด ดีมากทุกคน เย้ นี่มีต้นพริกด้วยลืมบอก เนี่ยตอนนี้ทุกคนผมก็ฟักไข่หลายฟองแล้ว ยังไม่เสร็จเลยสักฟอง แม่งเอ้ย คือตอนแรกมันก็มีมูลเข้ามาไว้แต่เสียดายตอนนั้นผมไม่ได้อัดคลิปนะ ตอนนั้นกำลังจะกินข้าวเลย เนี่ย ผมก็ยังทำไม่เสร็จเลยอันนี้ คือแบบผมรีใหม่มายังทำไม่เสร็จเลย ตอนแรกก็อยากได้ raccoon ไว้ก่อนเนี่ย Moon Blossom อะแต่แม่งไม่ได้สักที ไอข้อเสียของ Moon นี่นะ Moon Mango คืออันนี้เลย มันค่อนข้างจะ ออกยากไว้แบบรอนานนานอะ ไหนมีร้านค้ามีอะไรขายบ้าง คือโคตรนานเลยทุกคน นานเกิน ฝนตกเหรอเนี่ย เนี่ยนานจัด เนี่ย ตอนนี้เรามีถั่วนะครับ ถั่ว golden ยังไม่ติดอะไรเลย เออทุกคน ตอนเนี้ยส่วนผมอะกำลังมาดีเลยเว้ย ตอนแรกมันอันนี้ไง มันมีอีเวนต์มาเงินผมเลยลดเลย โอเคทุกคน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ กับส่วนของผมเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวเราเก็บอันนั้นก่อนทุกคน เราเก็บอันนี้ก่อนนะ นี่คือ รวมทุกชนิดนะครับ มารวมกันอยู่ที่มะม่วงชิ้นนี้ ไหนจะกี่บาท มะม่วงนี้จะกี่บาทครับลุง บอกเลยว่าน่าจะต้องแพงแน่นอน เพราะว่ามันติดหลายสถานะเหลือเกิน กี่บาท 3 ล้านถูกจังหวะ เนี่ยแต่ดีกว่าไอ้นี่แล้วกันอ่ะ โอเคทุกคน นี่คือหน้าตาของมันครับ โอเคครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับ Champ.g นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ กับสูตรของผม บ๊ายบาย